ชิมพลีพิมานมาศโศกสวาดนาดกากีเวนไตรให้ยินดีปรีดาแนบแอบนางชมสองสุขสองสวาดแสงโสมสาดสองสุขสมสองสนิทสองชิดชมสองพิรมสมฤดี
หล่อมากภูมิใจเหลือเกิน
เมียบ่นนิดบ่นหน่อยแล้วเดินหนี คิดเหรอในวังเนี่ยจะหนีกันพ้นเสด็จพี่พรหมทัตฮะ คิดว่านางกากีคนนี้มันโง่เหรอเพคะ
กล่าว
คิดว่ามันโง่เหรอ คนเรามีเมียน้อยเนี่ยมันสอกมา อย่า กินกับปากอยากอยู่กับท้อง คิดว่าหนีพ้นเหรอ เล็บ
นี่ลิฟต์จะเอาออยด้วยไหม
นี่
ยังไม่เล่นเลย
ยังทำไม แล้วใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยผิดปกตินะเนี่ยปกติต้องใส่แขนสั้นอากาศร้อนขนาดนี้ หลบซ่อนซ่อนเล้นเชื่อซ่อนเล้นดูสิ รอยอะไรเนี่ย
ไป
รอยอะไรเนี่ย
สวนจตุจักรไปซื้อแมวแล้วแมวข่วน
ไม่ใช่แมวอ่ะไม่ใช่แมวอ่ะ นี่รอยเล็บคนเลยเนี่ย
มันใส่เล็บแมวแทน
อะไรจริงจังเนี่ยฮะ อันนี้อะไรอ่ะนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย ส้มพี่ยังไม่เล่นอะไรเลยนะเนี่ย
ก็เดี๋ยวสิ ให้มันเป็นคิวหนูพูดไงพี่ก็อยู่เฉยก่อนดิ
โอ้
เดี๋ยวหนูให้เล่นพี่ฮาอยู่แล้วอ่ะพี่ก็ต้องส่งหนูบ้างดิหนูใหม่ๆอยู่
อึดอัดด้วยคนเคยเล่นไม่ได้เล่นมันอึดอัดนั่นเนี่ย ยังไม่ได้พูดอะไรเลยยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
บ้าเปล่า
ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง ให้มันเป็นหน้าที่ของคนทำการแสดงเขา ไม่สนิทกันอย่าเล่น
ถ้าจับได้แล้วหน้าดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่า
นั่นไงทหารมาแล้วทหารมาแล้ว
ไข่ฟง
ไข่ฟองคืออะไร
ฐาน
จะโกหกข้าศาลทำไมไม่มีขาตั้ง เจ้าอยากหัวขาดหรือไงนี่ถ้ามีโอกาสเล่นเนี่ยฮาคนเดียวเลยนะเนี่ย มันไม่มีโอกาสได้เล่นเลย อย่า เฮ้ยไม่สนิทกันอย่าเล่นนะเฮ้ย
ก็แค่นี้ลีลามาก ฮะ โอ้ย อย่ามาหยามถึงที่นี่เชียวนะ ฉันอยากจะดูหน้ามันนะออกมาเลยออกมาเลยแม่เมียน้อยออกมาเลยอยากรู้นะว่าสวยขนาดไหนเลิศขนาดไหน
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
อีทีแรกก็นึกว่านั่งเสลี่ยงมาเฮ้ยโถแม่คุณแข้งขาหักยังมีหน้าจะมาแย่งผัวเขาเนาะ
มีอะไรหรือฮะนางกากี
หล่อนเป็นใครกันยะหล่อนเป็นใครกันยะอ้ายกล้าได้ยังไงกล้าได้ยังไง
จำกาหม้อไม่ได้หรือไง
ทำไมยะทำไมยะ
เอาเด่นๆไปหมดเลย เอาเด่นๆไปหมดเลย
บ้านเมืองของหล่อนน่ะไม่มีผู้ชายเลยเหรอยะไม่มีปัญญาหาสามีแล้วยังไงฉันนี่แหละมาถึงเมืองนี้
ผู้ชายเมืองฉันได้เยอะแยะตะแปะตกกุ้ง
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปล่ะคะทำไมไม่ไปล่ะคะทำไมต้องมาแย่งสามีฉันล่ะคะ
อย่างเธอนะมันของเก่าฉันนะมันของใหม่อะไรอะไรมันก็ดูดีไปหมดโอ๊ยเกะกะเหลือเกิน
อ้าวไม่ได้ขาหักแล้วเนี่ย
ขาฉันไม่ได้หักหรอก ฉันแกล้งขาหัก
สำหรับคนอย่างฉันฉันชัวร์เสมอในเมื่อเธอด้านหน้ามาจะมาเป็นเมียน้อยฉันโอเคฉันก็จะให้เป็น
สรุปแล้วไม่ต้องแบ่ง
ทำไม
ในเมื่อฉันไม่ได้เธอก็อย่าได้เท้าพรหมทัตเลย
ทำไมเนี่ย ทรยศเหรอมาถึงเมืองฉันเองทรยศเหรอ
นางกากี นางรู้มาก
ทำไม ทำไมเนี่ย
อย่าอยู่เลยถ้าฉันไม่ได้เธอก็ไม่ได้นางกากี
มาเหรอ
ฉันจำไว้ตายซะ
มาเหรอ
เสด็จพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอ้นี่ตายเลยเหรอ
ตายสิ คือเข้ามาขวางไว้อะตอนแรกจะยิงกากีแต่พอมาขวางปุ๊บเราต้องตายเลย
เนี่ยพ่อเธอผัวตายเลยดูสิ
พี่ยังไม่ทำการแสดงเลยนะ
นี่ตายแล้วปืนมันลั่นไปโดนแล้วต้องตาย
กันวะเนี่ยกันวะ
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวออกมาตอนหลังแล้วกัน
ฉากหลังอย่าขัดนะ
ก็บึ้มทีเดียวเลยไง
หาล้วนๆเลยเนี่ย
ไป ฉากหลังค่อยออกมา นันกากี
เพราะเธอคนเดียวเพราะเธอคนเดียวอีกพระสวามี
พี่พมทัตตายแล้ว
เธอรู้ไหมตอนนี้ฉันกลายเป็นไม้
คนอย่างฉันน่ะหาเมื่อไหร่ก็หาได้ผู้ชายเยอะแยะไปเปิดถังขยะก็เจอแล้ว
ผู้ชายหรือหนู
แต่คนอย่างเธอสิคงจะหาผู้ชายยากเพราะหน้าตาอย่างเธอผู้ชายจะคงจะไม่แล
เอางี้ไหมเรามาพนันกันว่าระหว่างเธอกับฉันนะใครสวยกับกัน
แข่งจีบผู้ชายกันไหมใครจีบก่อนได้ก่อนเอาไหมผู้ชายแถวนี้มีไหม
ได้เลย
ผู้ชาย
ขออภัยธรรมดามันต้องมานู่นมานี่แล้วมานี่นี่มานู่นแล้วตุ๊บเลย มันต้องมาให้สวยดิครุฑอ่ะดึงขาหน่อยดึงขาหน่อยเดี๋ยวจะขึ้นไปดึงขาไป
ฮะ อ้าว
ไป ไป ไป
พญาครุฑ หัว นี่ไงผู้ชายกากี
มองไงเป็นพญาครุฑ
เทพ แข่งกันจีบไหม
อ๋อ
ใครจีบและเขารักใครเอาไปเลย
ตายหล่อนยังกล้าพูดอีกเหรอตามวรรณคดีเนี่ยกากีต้องคู่กับพญาครุฑอยู่แล้วแล้วหล่อนไม่ให้ฉันจีบก่อนเนี่ยเสียเปรียบนะคะ
ฉันยอมเสียเปรียบ
โอ้
โอ้ยเอาอย่างนี้แล้วกันฉันไม่เอาละเกลียดท่ามัน
พญาครุฑมันต้องยิ่งใหญ่ไง
ท่าเยอะเหลือเกิน
ข้าอยากจะได้ท่านเป็นพระสวามีเหลือเกิน
อย่าไฟต่ำเลยแม่นางเอ้ย เพราะข้ารู้ตัวดีว่าข้าเป็นสัตว์เดรัจฉานจะมาสมสู่กับมนุษย์นั้น ได้
ไม่ได้สิ
ได้ในเรื่องได้
หมดเวลาหรือยังฉันจะได้จีบบ้าง
นี่แบ่งเวลาจีบเหรอ
ใช่
จีบผู้ชายมันต้องใช้สายตา ใช้อารมณ์ปากใช้อารมณ์สายตากวาดเข้าไปผู้ชายเขาถึงจะชอบ
ไม่ช้ำชอเหมือนเธอนี่
กิ้วกิ้ว อัลฟา
อย่าเอาชีวิตจริงมาใช้ นี่ทำไมอ่ะ
คุดใช่ไหม นี่จะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยพญาครุฑ
ชอบอะไร
ชอบฉันเนี่ย
หมายความว่าชอบ
ชอบฉันดีกว่า
แล้วทำไม
คือเราเป็นผัวเมียกันไง
ผัวเมียกัน
ใช่
ตายแล้ว
อะไรเนี่ย
มันไงไม้ป่าเดียวกัน นี่กระเทยนกค่ะ เฮ้ย
กระเทยเหรอ นี่วันนี้เราไปเที่ยวแบบวันดีไปจับผู้ชายหล่อๆ
วันนี้ไปคอนเสิร์ตไหม
ไปดูคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ด
ไปดูคอนเสิร์ต
ไปเลยพี่เบิร์ด
โอ้โหคุณผู้ชมครับคอนเสิร์ตจริงๆครับคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดวันนี้เล่นกันกลางรายการเลยครับแต่ไม่ใช่เบิร์ดตัวจริงครับเป็นคุณหม่ำครับถูกกีดกันมากๆกันเลยปลอมตัวเป็นพี่เบิร์ดซะเลยที่สำคัญที่กรี๊ดอยู่นี่ไม่ได้กรี๊ดคุณหม่ำนะครับกรี๊ดน้องๆคนดูต่างหากจริงๆแล้วเป็นเพื่อนนักเรียนครับที่มาชมรายการอยู่ด้วยกันแท้ๆแต่ถูกเราขอแรงขึ้นมาร่วมสนุกด้วยเท่านั้นละเฮกันลั่น
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่เขาคง
ถูกใจถูกใจ มานี่เลยมานี่เล
มานี่ มานี
ยมานี่
่
ขนาดปลอมตัวเป็นพี่เบิร์ดแล้วยังไม่รับความสนใจจากเพื่อนๆอีกมาดูกันว่าคืนนี้คุณหม่ำจะหาทางออกอย่างไร
ใครเนี่ยใครอ่ะ
อะไร
น้องต้อยค่ะ
ตอย
เพลงของพี่เบิร์ดอะที่ต้อยชอบอะไร ว้ายพี่เบิร์ด นี่ต้อย เพลงของพี่เบิร์ดอะที่ต้อยชอบอะเพลงอะไรนะ
เราสู่กันฟัง
เล่าสู่กันฟังตายนึกว่าเหล้าเบียร์โซดา
เราสู่กันฟัง
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด พี่ต้อย ไอ้ดำเนี่ยไป พี่เบิร์ดพี่เดี๋ยวพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดมาสะกิดหลัง ต้อย พี่ เดี๋ยวดูคอนเสิร์ตนี้เสร็จแล้วเราไปเที่ยวกันต่อนะต้อยนะ
ไปหา
แต่งตัวเบิร์ดมาแล้วก็เล่นด้วยกันให้มันกลมกลืนกันดิ ต้อย ไปรอที่รังสิตนะไอ้ตรงปั๊มที่มี10 ล้อเยอะนะไปรอที่รังสิตเลย
เอา
เอาแฟนเพลงไปทำไมหรอ
แล้วไปไล่น้องเขาทำไม
เล่นด้วยกันดิมันจะได้กลมกลืนกัน
เมื่อกี้กำลังฮาเลยกับน้องเขาเนี่ยเล่นกำลังฮากันเลย
นี่เปลี่ยนชุดมาแล้วเดี๋ยวทีนี้ก็ มัมฮาอย่างเดียวเลย
ฮะ
อย่าพูดนี่อย่าเกะกะเลย
เด็กใครกันเนี่ยอะไร
เขาจะเล่นกันโอ้อะไรเนี่ย
นี่ เธอมีอะไรดีบ้างฮะมีวิชา
อย่างนี้ต้องตบอย่างนี้ต้องตบ
อยากเล่นมากเลย
แล้วช่วงไหน
เอาอยากเล่นเดี๋ยวเล่นเล่นเป็นเด็กแล้วกันเล่นเป็นต้อยเล่นเป็นต้อยเล่นเหมือนป่ะไหนเล่นเป็นต้อย
หน้า
เดี๋ยวมันต้อง
ตาก็ไม่ได้แล้ว
มีค่ากันด้วยนะเล่นได้เปล่า
เล่นได้แล้วฮาด้วย
ต้องมี เหรอเล่นได้นะ ต้อยเป็นเด็กของฉัน
ใช่
เธอนะเด็กของฉัน
ต้อยไม่มีสิทธิ์พูดเลยต้อยยืนนิ่งๆเลยต้อยยืนนิ่งๆไม่พูดเลยเล่นหน้าเล่นหน้าเล่นตาอย่างเดียว
ต้อยนี่เด็ก ฉันปั้นมากับมือฮะ
ใครปั้น
นี่ พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็มีอะไรดีเอาออกมาวัดกันเลย
ตายกันไปข้างนั้นน่ะตายกันไปข้างนั้นน่ะ
เอามาสิมีอะไรดีเอามาสิ
ท้าใช่ไหมท้าใช่ไหมฉันมีของดี
ฮะ อะไร
นี่ไงตรี ฮ่า
พี่หมีนี่คาถา
ในเมื่อแกมีตรีมีคาถา ฉันก็มี
จะเอาอะไรมาสู้
นี่ซิงเกอร์
เขาเรียกจักร
ชื่อเล่นชื่อจักรชื่อจริงชื่อซิงเกอร์ มาเจอกันเลยปวดมา
แม่กำจัดน้องต้อยนักเรียนที่มาชมรายการลงไปแล้ว แต่ยังไม่สำเร็จครับ เพราะเพื่อนๆหันมาเล่นเป็นสี่ยอดกุมารตรีคทาจักรกัน คุณหม่ำก็เลยไปคว้าสังมา หมายจะเป็นน้องกุมารคนที่สี่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสำเร็จหรือไม่
เรื่องนี้มีแค่3กุมารเท่านั้นเอง
ดูมันต้องสี่นี่สี่กุมารหานกา
เฮ้ย สังยังไม่เกิด เรื่องนี้สังยังไม่เกิดมีแค่3คนเอง
ไม่ต้องเล่นกัน
อันนี้ก็มีแค่สาม
มา
ลงไปก่อน
ไม่ได้เล่นกันแล้ววันนี้
แกต้องเจอ จักรหมุน
ตาย
เราคิดว่าเหรอว่าเจ้าสองคนจะได้เข้าไปไม่มีทางหรอกฉันอยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ยเร็ว
มันมีปืน
ทำไม ไม่ได้ไปด้วยอย่า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
ตาย
ลักษณะนี้ชัวร์แล้วล่ะ
ชัวร์เลยคือมันยิงแน่
คุณหลบก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ตาย
<laughs> พูดเป็นลางครับ เหมือนจะรู้ตัว
ตาย
น้องๆนักเรียนในห้องส่งชอบอกชอบใจครับคุณหม่ำตายไม่ได้เล่นอีกตามเคย
ฉากหน้าลงฉากหน้าใช่ไหม
ไปรวมหาฉากหน้าทีเดียวเลย
ลงมาฉากหน้าใช่ไหม
อ่าฮะ
ว่าแล้วไง
นั่น เพื่อนๆอุตส่าห์ปลอบใจครับเดี๋ยวไปรวมหาฉากหน้า
ขอโทษพี่
เพราะว่าแกต้องออกมาเป็นอีกหลายตัวครับคืนนี้เดี๋ยวมาดูว่าจะหากันตอนไหน
สนุกจริงโว้ย
แกฆ่าต้อยตายทำไมเนี่ย
มันไม่มีผู้ชายเลยตายแล้วทำไงดีละตัว
ไปเที่ยวอีกที่หนึ่ง
ที่ไหน
ไปเที่ยวที่มัน
ถนนคนเดินถนนคนเดิน
สนุกสนานไปไป
แม่คราวนี้แกเปลี่ยนชุดได้ไวมากครับด้วยความอยากเล่นขณะที่เพื่อนๆดิ้นกระจายอยู่นั้นแกออกมาสั่งปิดครับ
สั่งปิดเหรอเอาปิดไปปิด
และก็โดนอีกเหมือนเช่นเคยคราวนี้หนักกว่าเดิมไม่ได้พูดอะไรสักคำ
ตายใช่ไหมเนี่ยต้องตายอีกใช่ไหม
<laughs> ไม่น่าถามอย่างนี้จะเหลือเหรอ
ยังตายไม่สนิทยังตายไม่สนิท
คุณส้มย้ำไปอีกหนึ่งดอก
มางั้นก็เล่นกันไปเถอะ ขยับขยายได้แล้วหม่ำเอ้ยมึงอะ
เริ่มท้อแท้ในวิชาชีพครับ
อะไรเรา
แล้วทีเดียวออกทีเดียวเลยแล้วแต่งชุดไม่เหมือนเขาด้วยเนี่ย
เราจะเล่นตอนไหนธรรมดาเนี่ยของพี่นั้นที่เล่นน่ะฮาอย่างเดียวฮาจริงพวกคุณนะ
มีบ่นครับเพราะวันนี้แกเตรียมมาเยอะครับแกกะว่าแกออกหลายตัวแกกะหาไม่ซ้ำกันเลยคืนนี้แต่มาถูกกีดกันอย่างนี้เป็นใคร
ไม่เล่นคิวไม่ถูกต้องเขาก็ไม่อยากให้เล่น
ไม่ก็เห็นพี่
ใครก็
เอาไป
หม่ำ
น้อยใจ
ดูแล้วน่าจะ
ไม่ได้กระปล่อยไปงั้นน่ะ แล้วห้ามส่งเสียงดังด้วย ไปเที่ยวไหนต่อ
อ่ะไปที่สนุกสนานของเราสิ
ไปอีกแล้ว
อยากไปไหนเราก็ได้เที่ยวแล้ว
แล้วเราจะไปที่ใหม่เนี่ยจะมีการตายไหม
คงจะไม่มีแล้วมั้ง
นะ
คงไม่กล้าแล้วล่ะ
เราไปเที่ยว
ไปที่ไหนอะ
ไปเราไปสนุกสนานกันต่อ
ที่ไหนแล้ว
ตามมาสิจะพาไป
ที่ไหนก็ไปเถอะ
มา
เสกศึกไหนก็ไป
นี่ตามอย่างเดียวเลยเนี่ยอ้าว
มาอีกแล้วครับแกไม่ละความพยายามทีนี้แกจะเล่นเป็นตัวอะไรอีกมาดูกันครับคุณผู้ชม
ถ้าอยู่แล้วมันไม่มีความสามัคคีกัน ก็อย่าเป็นทีมกันเลย
แกท่าทางน้อยใจจริงครับ
เขาวาง
นักเรียนเริ่มเห็นใจครับแกหอบผ้าหอบผ่อนที่ใส่มาตั้งแต่ฉากแรกถือโอกาสร่ำลาเพื่อขอคะแนนสงสารจากคุณปัญญาครับ
เข้ากันพี่
ไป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  ไปทีเลยมัมไป รำคาญแล้วไปเถอะไป
นี่ไปไหนจะไปไหนเนี่ย
ไม่สนิทกันอย่าเล่น
แล้ววันนี้หมดก็ไม่มีการตายไม่เหรอ
ไม่มีแล้วไง
แกล้งไง
คุณปัญญาก็อุตส่าห์เห็นใจครับบอกในบทไม่มีการตายแกรีบฟ้องเลยครับว่าแกโดนแกล้ง
ไทยเอกพันธ์ ก็
บิน
น้อง
เฮ้ยไม่สนิทจะเล่นนะขอร้องเดี๋ยวโดนตบ
น้อง
น้องจิ๊บน้องจิ๊บ
น้องจิ๊บพี่ขอลาก่อนเนาะ เอาไว้เจอกัน โอกาสหน้าพี่ขอไปก่อน
<laughs> ว่าแล้วก็ไม่วายครับคุณหม่ำแกไม่วายทิ้งลายขนาดวันนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับยังฮาขนาดนี้ถ้าได้เล่นจะฮาขนาดไหน
แล้วก็มีชัยใครทำยังไงให้ได้อย่างนั้นขอให้เองพวกเองน่ะที่ทำเคยทำกับข้ายังไงขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้พระเจ้าลงโทษพวกเอง
เอาขอให้
อ้าวคุณผู้ชมครับกำลังสาปแช่งอยู่ดีๆดูภาพช้าอีกครั้งครับ โอ้โห ท่าทางคืนนี้ไม่ใช่คืนของคุณหม่ำจริงๆซะแล้ว
ไม่ตายแล้ว
เอาปรบมือให้หม่ำด้วยนะครับ